โอ้ยดูแม่แป้งทำอะไรโว้ โอ้ย
ถ้าไม่มีน้องเสือน้องสิงด้วยแรงผลักดัน
ใช่น้อง สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ถึงที่แม่น้ำวังทะลุเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างหมูดาวกับแม่แป้งนะคะนานแล้วนะคะเราไม่ได้เห็นโมเมนต์ที่หมูดาวมาเล่นน้ำกับแม่แป้งนะคะตั้งแต่เรา แยกหมูดาวไปนะคะก็ไม่มีโมเมนต์นี้นะคะจนหมูดาวได้อายุ2 ขวบแล้วนะคะ เราก็จะพามาย้อนรอยอดีตระหว่างหมูดาวกับแม่แป้งของเรานะคะ เย่อุ้ยคือหนาวแท้อีแม่ สีลงยุติพอคือหนาวแท้ดาววะ แม่ก็ยังหนาวลูก อ้าว อ้าว
เราขี่ช้างมาเล่นน้ำมากินน้ำเนี่ย
เอารถขนช้าง เพื่อมาช้างเพื่อช้างเอาช้างมาเล่นน้ำนะคะเราก็จะมาลอยกระทงกันตรงนี้นะคะ โอ้ พ่อกุญแจรถออกได้ไหม มันทำไมมันจะออกไม่ได้วะ
มา น้ำ
โอ้กว่าจะได้ลงน้ำอ่ะ นี่นะคะเราก็ FC ก็รอดูว่าเราทำเพื่อ FC ค่ะพ่ออย่าไปตรงนั้นนะน้ำมันลึกมันไหลมันเป็นทางชันด้วย ตรงนั้นไปไม่ได้นะคะอ้าวคุณแม่ก็ต้องลุยน้ำไปใช่ไหมนี่โอ้โห ดูนะคะ บูทก็ไม่ได้ใส่นะคะโอ้โห ระวังปิงนะคะ ถ้าปิงเกาะแม่นี่หนูดาวต้องเอาออกให้แม่นะลูกแม่กลัวที่สุดคือปิงนะลูก ดูนะคะเราลุยน้ำกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบูทก็ไม่ได้ใส่นะคะแต่น้ำใสมากเลยค่ะดู เห็นได้ทุกอย่างเลยนะคะนี่ อ้าวทำไมมันหนาวอย่างนี้ ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ เด้อเจ้าที่เจ้าฐานเนี่ยพ่อปู่อยู่นี่ลูกหลานขอมาเล่นน้ำเด้อรักสมรักษาน้ำกลุ่มน้ำเลี้ยมโอ้ย หนูจะเล่นไหมคะหนูหนาวไหมคะหนูดาวหนูหนาวไหมลูก โอ้ยแม่แป้งนอนแล้วนะหนูดาวกล้านอนไหม หนูดาวกล้านอนไหมครับ หนูดาวยังเอางั้นแม่เอาน้ำสาดหนูเลยเนาะ ไอ้ยะ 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 ไม่ได้สาดแต่หนูนะครับโดนพ่อด้วยครับ โอ้โห
ดาวยังไม่กล้าเล่นแม่ยังกลัวอยู่
ยังกลัวอยู่ใช่ไหมโอ้แม่แป้งมีความสุขอ่ะนานๆจะได้เห็นโมเมนต์ของแม่แป้งสักทีเนาะโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะโอ้แม่รู้สึกจะเวียนหน้าแล้วอะเวียนคลื่นเนี่ย
แล้ว
เนี่ย
มันปล่อยพ่อให้เที่ยว เอา เอารองเท้าขึ้นมาด้วยเอา อย่าคาดไป
หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนลูก
นี่ทำยังเฮ้า
ตอนนี้เราถอดเชือกคอระหว่างแม่แป้งกับหมูดาวเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ เดี๋ยวมาตัดปล่อยเฮ้าถอยนอนลงนอนลงถอยแรกถอย
นอนลงลูกนอนลงพอคนเดียวได้ลูกเอาบ่ท่านได้ทั้งสองตัวน่ะ
นอนลง เอา เดี๋ยวลง
เล่นเหมือนหมูดาวแม่แป้ง
เอา นอนลง
เออ
โซ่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  เฮ้ย นี่แหละความมัน
ยุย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 มีความสุขครับผมมีความสุขครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ที่พาผมมาเล่นน้ำชี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา
วันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับผมคิดถึงพี่เดือนเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันหลังพ่อต้องพาผมกับพี่เดือนมาด้วยกันนะครับโอ้ย โอ้มีความสุขครับโอ้ย
เอา
วันหลังเดี๋ยวพ่อพาพี่เดือนมาเล่นนะครับ วันนี้พาแม่หมูดาวกับแม่แป้งมาก่อน
ไม่ได้แต่งตัวหล่อกับเขาหรอก
เนาะแม่กับพ่อนี่คงไม่มีเวลาได้สวยกับเขาอะลูก
เฮ้ย เอา
โอ
แป้ง้เอ้ย
ยโยโยโยเล่นโคลนนะครับแม่แป้ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อถอดเชือกคอให้ลูกพ่อถอดเชือกคอให้ครับ
ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาสักอย่างเลยเอาเลย
เราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะคะไม่รู้
เออ
แม่แป้งทำ
โอ้ย
ได้ดีมากลูกทำได้ดีมากหนูทำได้ดีมากเลย
แกล้งพ่อเลยแป้งเอา
หนูทำได้ดีมากเลย ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาเราจะไลฟ์สดให้ FC ดูไปแล้วนะคะแต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะช่องใหญ่เราไลฟ์สดไม่ได้ ก็ต้องขอโทษ FC ด้วยนะคะ โอ้หนูจะไปขึ้นแม่แป้งไม่ได้นะครับหนูดาวหนูโตแล้วสงสารแม่เขา แม่แป้งนอนลงลูกตั้มลงเร็ว แม่แป้งนอนลงตั้มลงตั้มลงตั้มตั้มโอ้โหมีความสุขครับแม่ดาวอาบน้ำให้แม่แป้งเฮ้ยแม่ดาวอาบน้ำให้แม่แป้งดาวอาบน้ำให้แม่แป้งโอ้ยโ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 ย ดาวอาบน้ำให้แม่แป้งลูกอาบน้ำให้แม่แป้งเร็ว
นอนนั่งกันนี่
หมูบ่าวไม่อาบน้ำให้แม่แป้งเหรอลูกฮะ โอ้ย
วันที่มีความสุขมากนะครับ มี รถก็ได้พาหมูดาวได้ล่องสถานที่ไม่เบื่อนอกสถานที่
ไม่น่าเบื่อนะคะต้องขอขอบคุณแรงผลักดันจาก FC นะคะที่ทำให้พวกเรามีวันนี้นะคะถ้าไม่มีพวกท่านสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราก็ไม่มีวันนี้นะคะโอ้จะดูแม่แป้งทำอะไรโว้ โอ้ย
ถ้าไม่มีน้องเสือน้องสิงด้วยแรงผลักดัน
ใช่น้องเสือน้องสิงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยส่วนใหญ่เลยนะคะที่ทำช่วยทุกๆอย่างคือเรื่องเปิดช่อง
เกียร์ช่วยเกียร์
ที่คอยสนับสนุนมีปัญหาอะไรน้องเขาคอยแก้ไขให้โอ้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะเราอาจจะไม่ได้ขอบคุณทุกคลิปแต่ว่าความรู้สึกดีๆที่พวกเรามีให้กันไม่เคยขาดสายนะคะไม่เว้นแม้แต่ว่าเราจะไปเอารถไปออกรถน้องเสือก็คอยติดตามเราไปตลอดคอยเป็นอะไรล่ะคอยเป็นที่ปรึกษาให้เราตลอดถ้าเกิดว่าเราใช้งวดไม่ไหวอะไรยังไงน้องเขาก็คอยสนับสนุนคอยให้คำปรึกษาเรานะคะยังไงเราก็ต้องขอขอบคุณน้องเขามากๆถ้าน้องเขาได้ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะก็
คิดเห็นบรรยากาศเก่าๆไหมแม่
ใช่ก็ต้องขอ ก็ต้องขอขอบคุณ น้องเขาผ่านทางนี้ด้วยนะคะ โอ้ยดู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 
ไม่เวลาเราส่งงวดรถไม่ทันน้องก็ยังว่าเออเอาหมูอ้วนไปส่งรถประกัน ก็ยัง
เขาแซวเล่นนะคะเขาแซวเล่นแต่น้องเขาไม่ใช่คนใจร้ายอย่างนั้นหรอกค่ะ FC โอ้ย
หยอกหยอกกันเล่นหยอก
เขาแซวกันเล่นค่ะโอ้ยโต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 ทำอะไรแบบ
อุ้ยดิ โอ้ไปครับมวย
แม่แป้งทำไมทับผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขี้แตกขี้แตนหรอกโอ้ย
ถึงที่เดือน
ดูดูดู
นะแม่
คิดถึงพี่เดือนแต่ตั้งเข้าใจทางเราด้วยนะคะเพราะว่ามันมาพร้อมกันไม่ได้ เนื่องจากที่ว่าพี่เดือนเราก็เป็นหนุ่มแล้วก็ขนองแล้วแม่ก็เข้าใกล้พี่เดือนไม่ได้เพราะว่าพี่เดือนเขาเป็นหนุ่มแล้ว
มาพอแล้วลูก ตัวแม่ตัวถอย
เรารักทุกเชือกนะคะไม่ได้ลำเอียงนะคะแต่แค่เรามันมา
เอาถอยถอยถอย
ด้วยอุปสรรคหลายๆอย่างเรามาด้วยกันไม่ได้ยังไงก็เราก็ต้อง เดี๋ยวเรามีโมเมนต์พาพี่เดือนมาแน่ๆค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันนะคะ ต้องติดตามไปเรื่อยๆยังไงเรามีรถเราก็ต้องได้มาทั้ง3เชือกแน่ๆค่ะไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะเราต้องมีเห็นพี่เดือนมาบ้างเห็นน้องดาวมาบ้าง ก็ อย่าเบื่อกันนะคะคอยติดตามกันคอยสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยจะรอดท้องแม่ได้ไงหนูอ้าวรอดจริงๆค่ะ FC ดู
มันจะเสร็จบอลจะกลับบ้านแล้ว
นั่งท่านี้ซะด้วยนะดูดูดูคานมาด้วย <laughs> ดาว โอ้ยคานหลอดท้องแม่เนาะโอ้ย สุดยอดเลยลูกไส้ FC นี่เออ แม่ลีจะบอกว่าทำไมไม่เอาพี่ไปด้วย ทำไมต้องทิ้งพี่ไว้ตรงนี้ <laughs> แม่ลีเฝ้าพี่เดือนนะคะแม่ลีไม่ได้มา <laughs> โอ้ยมีความสุขครับผมมีความสุขกับพ่อ
มากลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านเดี๋ยวรอเพื่อนมาเล่นกับเพื่อนเขาอีกลูก
เดี๋ยวมาลอยกระทงมาเล่นอีกลูกมาตั้งหัววันเลย
รอพ่อเสมก่อนพ่อเสมเอาแม่ต่ายไปแห่งานอยู่ สงสารพี่ปีใหม่
มา
โอ้ยดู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 ทำอะไร ไอ้ยะ
ลุกขึ้น
ผมไม่อยากไปผมไม่อยากกลับ ให้ผมเล่นอีกหน่อยพ่อผมไม่อยากกลับดูดูค่ะเด็กขี้อ้อนนะคะอ้อนพ่อไม่อยากกลับโอ้ตดแตกด้วย
ลุกขึ้น
โอ้โห
เอา ไม่ได้ไปไงสิ
ผมไม่กลับครับแหนตอนเอาลงรถไม่อยากจะลงนะแต่พอเล่นน้ำแล้วไม่อยากจะขึ้นโอ้ยดูเต้าอีกแล้วค่ะ FC โอ้ยดู เด็กขี้อ้อนเนอะหนูเป็นเด็กขี้อ้อนเนอะนอนกินนมก็ได้ด้วย สุดยอดครับสุดยอด
แสดงก็แสดงเป็นหมดยังไม่กินเหมือนเด็กทารกดาวเอ้ย
อะไร รู้อะไรทุกอย่างรู้ภาษารู้ความทุกอย่างแต่ทำไมทำตัวเหมือนเด็กทารกเนี่ย พ่อพาไปไหนสิ่งที่เราคาดหวังว่าหมูดาวจะทำไม่ได้ทำได้หมดนะคะ FC เกินคาดแต่ว่าทำไมต้องมาดูดเต้าเหมือนเด็กทารกด้วยเนี่ยเหมือนน้องแก้วตาเลยดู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 ทำเข้า โอ
ตายคนดาว
้ย อายน้องแก้วตาเขาบ้างลูก ดูสิ ดูกินไม่ได้ความพยายามของเขานะคะยังมีย่อขาเพื่อจะเข้าไปดูดเต้าแม่แป้งอีกนะคะดู โอ้โห ไอ้เหี้ยมันรอดไม่ได้ หนูโตแล้วไงเย่ เออมาหน่อยมาหน่อยตัวนี้แม่มาหน่อยมาหน่อยตัวนี้แม่เขาว่าเหมือนเขาแซวเด็กนะคะ เวลาเด็กอ้วนเขาไม่ให้บอกว่าเด็กอ้วนเขาบอกให้มาหน่อยมาหน่อยตัวนี้แม่ <laughs> โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีความสุขครับเราจะกลับบ้านกันแล้วนะลูก เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
มามามา
ดูนะคะ จากน้ำใสๆหลังจากที่หมูดาวเล่นไปนะคะ โอ้โห เป็นสีกาแฟเลยค่ะ
ไม่อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้านนะคะมีเจอเด็กงองแงหนึ่งอัตรานะคะ ไม่อยากจะกลับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ